ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆคือเก่าครับ อันนี้ก็พระจันทร์กับดาวนะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพากันมา ยามกับดักหนูคือเก่าครับ ก็หลังจากที่เฮาใส่ไว้ในป่าอ้อยเนาะครับ มันก็เป็นหมายป่าอ้อยครับ ยี่สิบหลังครับ เฮาก็สิมาลุ้นกันเลยครับ ว่าผลเป็นจั่งใดครับ ติดตามชมได้เลยครับ หลังแรกก็หมานเลยครับ หนูซิ่งนะครับ ป่าอ้อยก็ยังมีหนูซิ่งอยู่ครับ มื้อก่อนนี่หนักไปไร่นานะครับ ในไร่นาก็มีหนูซิ่งหลาย ในเจอป่าอ้อย มาเจอป่าอ้อยอีกนะครับ ก็ยังมีหนูซิ่งอยู่ อืม หลังนี้บ่เห็นครับ ฮอยหนูติดนะครับ มีฮอยหนูติดนะครับ ขี้หนูเปียกๆอยู่ครับ ขี้หนูก็มี ผม ว่ามันคือไปไสบ่เห็นวะ เนี่ยครับ ผมดักไว้ตรงนี้ล่ะ ผมก็มัดไว้ตรงนี้เมื่อวานนี่ ว่าหนูลากไปก็บ่ บ่รู้นะครับ มันอยู่ในป่าอ้อยนะครับ มัน บ่น่าจะมีคนมาเห็นนะ ผมก็มัดไว้ตรงนี้นะครับ อืม มันก็มีหญ้ารกอยู่นะ มันไปไปไสครับ เดี๋ยวหาแป๊บนึงครับ ก็บ่เห็นครับ ก็ผมบ่ได้หมายไว้นะครับ ผมก็เอาอ้อยปกไว้อยู่นะครับ บ่เห็นฮอดเชือกครับ มัดไว้ตรงเนี้ยครับเมื่อวาน เอ้ย ฟ้าวอีกแล้วครับ ตรงนี้ครับ แต่มันลากไปข้างในนะครับ บ่อยู่นะครับ มีฮอยขนอยู่ครับ อืม กับดักมันบ่แข็งหรือเปล่าครับ แล้วก็มีฮอยหนูมากัดนะครับ กัดเสือกนะครับ คนละโตหรือเปล่าครับ มากัดซอยกันนะครับ ก็สิฮอยติดแหละครับ เพราะว่ามันดิ้น หม้องหญ้ามุ่นนะครับ ก็อาจสิเป็นอย่างช่างต้อมบอกนะครับ ช่างต้อมบอกว่า อาจสิเป็นหนูตัวอื่นนะครับ มากัดกันแบบมากัดซอยกันนะครับ ตัวหนึ่งติดตัวหนึ่งมากัดเสือกขาดนะครับ เมื่อกี้เสือกมันก็ขาดนะครับ แต่ว่ากับดักอยู่คนละทางนะครับ บ่รู้ว่าเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ หนูมันก็อาจจะเริ่มห่างแล้วล่ะครับ ไอ้คนมาดักหลายอะครับ มีฮอยคนมาดัก มีฮอยคนมายิงพร้อมนะครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ เบิ่งกันต่อครับ หมอกลงหลายอยู่ครับ ผมก็ดักไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้บ่ถืกครับ โอ้ ถืกหนูน้อยครับ มันแม่นเหลือแต่หนูน้อยบ่ครับ หนูใหญ่มันคนเอาไปกินหมดแล้วเบิดแล้วมั้งครับ ลูกหนูพันหนูครับ ก็เบิ่งกันต่อครับ บรรยากาศก็ดีอยู่ครับ ตอนเช้าๆต้นอ้อยเขาสางใบครับ เขาสางใบก็น่าจะเป็นการเอาไปเฮ็ดเป็นพันธุ์อ้อยนะครับ ก็เริ่มสางใบแล้วครับ หลายๆป่าก็มีไฟไหม้อ้อยแล้วครับ หลังนี้ก็เป็นการเคลียร์ถิ่มนะครับ หนูมันเคลียร์ออกนะครับ กับดักอยู่พุ่นครับ บ่ลั่นนะครับ ขอเก็บกับดักก่อนครับ ก็ดินแถวนี้มันแข็งอะครับ มันเฮ็ดให้เราขุดยากนะครับ ผมก็ฟ้าวฟ้าวใส่เมื่อวานนี้ครับ ก็เลยขุดบ่ดีครับ ผลก็คือบ่ติดนะครับ โอ้ หลังนี้เหลียวเห็นแต่ไกลเลยครับ มีโตครับ เป็นหนูไซส์ใหญ่อยู่ครับ เนี่ยหนูมันก็เริ่มห่างแล้วครับ เพราะว่าคนหาหลายอยู่ครับ แต่มันก็พอมีโตอยู่ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ค่อยๆมันดิ้นกินหญ้าก่อนนะครับ ก็เต็มหัวเลยครับ หนูตัวนี้ ก็บ่ค่อยหมานครับมื้อนี้แต่ก็พอได้ ป่นอยู่ครับ เหลือกับดักอยู่ประมาณจัก สี่ห้าหลังนี่ครับ อ้อยเขางามอยู่ครับ หม่องงามก็งามคักครับ หม่องที่หนูกิน ก็ล่มแบบ ทับกันเบิดเลยครับ ภาพสั่นบ่ชัดก็ขออภัยนะครับ หลังนี้บ่ถืกนะครับ อืมก็ทำเลสวยอยู่ครับ ฮอยเขาหยอดข้าวนำนะครับ เป็นกองข้าวเก่าเขาครับ เนื่องจากว่าหญ้ามันหลายนะครับก็มีฮอยเขาเอางัวครับ เอางัวมากินหญ้าในป่าอ้อยนะครับ เป็นข้างป่าอ้อยนะครับ ครับก็ยามเบิดเรียบร้อยแล้วครับก็มื้อนี้ก็บ่หมานปานใดครับเดี๋ยวผมสิเปลี่ยนหมายใหม่นะครับมื้อหลังนะครับเป็นป่าข้าวในไร่นาครับ มื้อนี้ก็ ขอให้ รับชมติดตามกันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับมีหยังดีๆก็มาแนะนำกันครับ ก็มื้อนี้ก็สวัสดีครับ